จากไปแล้วดังลมลำเพย โอ้ อกเอ่ยไม่หวนกลับหลัง ดังราตรีที่ลืมรุ่งรางดุจดาวที่ลงฟ้ากว้าง ดังทางที่ร้างสัญจร จากไปแล้วนอความหวังดี คอยจู้จี้ห่วงใยไทยทอน แว่นเสื้อผ้า อยู่ยากระเซ้าเงางอนอยู่ตรงไหนฟูกหมอนไทยถามกับความคิดถึง เพียงน้ำคำกล่าวลาเข้มแข็งควันโรยอ่อนเรี่ยวแรงหลังรินล่ำลาคลาน จากก็เจ็บ อยู่ก็จำเจจึงไปเพื่อไถ่ถามถึงห่วงหากันอีกสักคน เมื่อ มองแล้วเมื่อไรจะมา ห่วงหนักหนาว่าจะสับสน ไต่ แสงดาวกับใครกี่คน ไปเพื่อจะหลุดพ้น หรือตั้งใจไปเหงา เพียงน้ำคำกล่าวลาเข้มแข็งควันโรยอ่อนเรียวแรง หลังรินล่ำลาคลาน จากก็เจ็บ อยู่ก็จำเจจึงไปเพื่อไถ่ถามถึงห่วงหากันอีกสักคน เมื่อ มองแล้วเมื่อไรจะมา ห่วงหนักหนาว่าจะสาบสูญ ไต่ แสงดาวกับใครกี่คน ไปเพื่อจะหลุดพ้น หรือตั้งใจไปเหงา ไปเพื่อจะหลุดพ้น หรือตั้งใจไปเหงา แรกๆคงไม่ตั้งใจนะฮะคงอาจจะเกิดความหุนหันเกิด ภาวะที่ต้องกระทบกระทั่ง แต่มันมันคล้ายๆกับ ของเหลวชนิดหนึ่งที่หก ออกไปจากกลุ่มของของเหลว การที่มันจะเข้ามาสู่กันอีก ก็คงเป็นเรื่องลำบาก ก็คงเป็นของเหลวที่ต้องกลิ้งไปหรือของเหลวที่ต้อง สัมผัสต่อไปทางอื่นก็คงเข้มแข็งนะครับก็คง ให้กำลังใจแล้วก็ ตอบรับความรู้สึกได้ตลอดเวลาว่ายังคิดถึงยังห่วงยังกังวล แต่ความรู้สึกนั้นเป็นรู้สึกแบบ บริสุทธิ์แล้วสะอาดแล้วเข้าใจแล้วแล้วก็เจ็บปวดแล้วนะครับ มีเพลงหนึ่งจากผมเพิ่งฝึกเป่าฟุตเพลงนี้ จะทดลองดูนะก็คงเป็นก้อนอารมณ์ที่ต่อเนื่องแต่อาจจะเป็นอารมณ์ที่แบบ กลิ้งไปกลิ้งมานิดหน่อย